สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหาไต่ปลา ไต่กบไต่เขียดครับพี่น้อง มากับสมุนนี่แหละนี่ สมุนมานำเบิดเลยครับมื้อนี้ จริงๆผมย่างมานำทางนี่ผมได้เขียดหลายตัวแล้วเด้ครับ นี่ครับผมเขียดโม่ ได้หลายตัวแล้วครับ จับมานำทาง แต่ว่าวันนี้สิมาหาเบิ่งปลาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับสมุนผม ไต่ปลาไต่กบเหมือนกันนะฝนตกลิ้นอีกแล้วครับ พิกซี่นี่ เบิ่งกันครับว่าสิมีปลาขึ้นบ่ โอ้ยหมา ถือบ่พี่น้องเหมือนกัน ปลาเข็งครับพี่น้อง เป็นปลาเข็งครับ เก็บก่อนครับ เป็นกบพี่น้อง เรียบร้อยครับ กบ นี่ครับผม กบมาแล้วครับ นี่กบก็ได้ครับพี่น้องมาแล้ว นี่ครับ เขียด เขียดก็หลายอยู่ครับพี่น้อง เน้นของใหญ่ครับมื้อนี้ เขียดก็จับไปนำครับพี่น้องเนี่ย เขียดก็หลายอยู่ หมาไล่กบโตนลงเบิดแล้วพี่น้อง ปลากระเพาะ หมามันกวนครับพี่น้อง สาบ่ให้มานำเลยยังลอยมานำอยู่ นะ ได้ซ้ำได้เก่าครับพี่น้อง ปลาควาคือบ่ใหญ่เลยบ่พี่น้อง ปลาความันบ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่แท่งครับพี่น้อง หน่อยปวด ได้แทงปลาเลยพี่น้อง หมาออกหน้ากวนเบิดทั้งปลาทั้งกบครับ กำลังสิแทงกบ กบอยู่ในขวางดินตื่นลงน้ำซ้ำพี่น้อง นั่งอยู่นี่ตัวหนึ่งกบ มันตื่นซุ่มอยู่ในขวางดิน ไปเลยครับพี่น้อง หันนั่งอยู่นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จอีกแล้วครับ นี่ ถืกขาครับ กบอีกแล้ว โอ้ แม่นครับผม สัตว์เสร็จเลย กบตัวที่สอง ปลานี่ไต่บ่ได้เลยพี่น้อง หาจับกบจับเขียดก่อน เขียดตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง นี่ ปลาหมากวนเบิด <laughs> นี่ครับผม แต่ตัวใหญ่ นี่ครับผม ปลาย่านบ่คืออยู่พี่น้อง เบิ่งกบเบิ่งเขียดไปซะก่อนเด้อครับพี่น้อง เขียดบักคิกไงพี่น้อง เขียดเขียวนี่ว่ามันกบ ใช่ไหม ปลาบ่เห็นเลยครับพี่น้อง ถืกบ่ล่ะ ปลาเข็ง บ่ถืกครับ เบิ่งครับ สมุนย่างนำหน้าปะน่ะ มันสมาสิได้แทง โอ้ เบิ่งไงพี่น้อง ปลาผมบ่ได้แทงดอก <laughs> ปลานี้เบิดล่ะ ครับผมเขียด ปลาคือสิบ่ได้แท่งหรอกครับพี่น้องมันบ่ขึ้นหรือหมากวนบ่นี่บ่มีเลยครับ ได้แท่งปลาเข็งตัวเดียวเดี๋ยวเฮาหา จับกบจับเขียดไปนี่แหละครับ นี่ครับเขียดโอ้ย สนอ่อนเขียดพี่น้อง หลายแห้ง บ่ค่อยได้จับปานใด <laughs> นี่ครับผม นี่อยู่หม่องไฟใหม่นี่พี่น้อง นี่ครับผม เอาละครับพี่น้อง กบครับผม กบอีกแล้ว กบกบ นี่ครับผม สีมึงครับ นี่ กบ เต็มเต็มเลยครับ เต็มลูกดอก กบหลายอยู่ครับ ครับผมโอ้ พี่น้องมึง หมานกบนะครับตัวที่3แล้วครับเนี่ย ตั้งแท่งเอาครับพี่น้อง เก็บก่อนครับ อุ้ยพี่น้องบ่ถึก บ่ถึกบ่ถึก เต้นไปใช่ล่ะ อู้ไปบักใหญ่เลยบัดนี้ อู้กบตรงยาบ่ถึกครับพี่น้อง <laughs> หมาก็จักไปใส่บัดนี้ย่ำสิ จริงๆเขาได้กบมา3ตัวก็คุ้มแล้วพี่น้อง คุ้มแล้วนักตึกแล้วของผม แท่งผาดเป่าตัวหนึ่ง ไม่ได้แท่งโดนครับพี่น้อง จัดใส่เลย ปิดเป่าตัวหนึ่ง กบมันเขียดเขียดตะปาดพี่น้องว่ามันกบเนี่ย นี่ครับผม มองไฟนี่ว่ามันกบ มันแคะแต่พี่น้อง มันเริ่มแคะแล้วครับหมากวนมันหันกบอยู่นี่ตัวหนึ่ง มาท่านครับไปละ มึงครับพี่น้องไล่คุบเขียดคุบกบผมเบิด โอ้ย จะซัดสมวกใช้ได้เนี่ย <laughs> โอ้ โดดไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไต่เมือแล้วครับพี่น้อง กลับแล้ว พอแล้ว ได้กบตัวงามสามตัวละ เดี๋ยวไต่ขึ้นไปนำทางลองเบิ่ง ว่าสิมีหยังให้เฮาจับบ่ ตั้งใจไปแทงปลาครับพี่น้อง <laughs> ปลาบ่มี แมงกินูน กินูน กินูนแดงหน่อย <coughs> บ่แม่นปลาบ่มีครับ หมากวน แมงกินูนครับพี่น้อง นี่ครับผม อีสานบ้านเฮา ออกมาก็มีแนวกินโลดพี่น้อง เบิดดอกแนวอยากแนวกินนำท่งไฮ่ท่งนา บ่ได้อันใดก็ได้อันหนึ่งล่ะครับ มื้อนี้มาตั้งใจมาไต่ปลา เฮาก็ยังได้กบ <laughs> กบสามตัวงามๆ โอ้ เสียดายตัวหนึ่งผมแทงพลาดครับ บ่ได้แทงโดนก็เลยอยากพลาดเนี่ย เดี๋ยวรอน้ำขึ้นอีกจักหน่อยกันครับพี่น้อง จึงไปแทงปลาใหม่ รอบหน้าต้องขี่รถไป เพราะว่าต้องลอยไปครับ ว่าซั่นหมานำ นี่แมงกินูน บ่หลายปานใดครับ มันหลายจะวือวือกว่านี้ เขียดโม่ครับพี่น้อง อึ๊บ หากินแบบบ้านๆ ครับ คันฝนตกรินนี่ออกมาไต่โลดเด้อครับพี่น้อง เขียดโม่หลายโพด <laughs> บ่หาแต่ตกแฮง มีครับ มีคือกัน แต่ว่าคันอยากได้กบก็หาไต่เลาะฮิมหนองฮิมสระครับ ฝนตกริน คันฝนตกแฮงมันก็สิอยู่นำไฮ่นาก็สิมีอยู่ครับ น้ำหง แต่ว่าคันตกยังน้อยๆ เลาะเบิ่งนำฮิมหนองครับพี่น้อง นำฮิมป่า สิออกมากบพอได้แทงพอได้จับอยู่ นี่ครับ ข้อดีของสมุนก็พอได้เป็นหมู่ ข้อเสียนี่ <laughs> กวนก่อนเบิดครับนี่ โอ้ย สามตัวลองเบิ่งกันแล้วพี่น้อง ไปหม่องใดมุ่นหม่องนั่น หาหยังล่ะ โอ้ย ดีนะยังได้กบ <laughs> ปลานี่บ่ต้องเว้าเลยครับพี่น้อง ลงลุยก่อนเบิด เขียดพี่น้องเอ้ย เขียดเนี่ย หลายอยู่ครับเขียด คันบ่ค้านจับ โอ้ ไปแล้วครับตัวนี้ <laughs> อึ่งก็ออกครับพี่น้องนี่ อึ่ง อึ่งก็มานี่ครับ อึ่งบ่เอาครับ มันได้หลายก่อน ฝนแห้งๆ ก่อนยังเอา พุ้นน่ะ <laughs> คุบเขียดด้วยนะครับพี่น้อง มันเป็นหยังเนี่ยนะ โอ้ สมุนไหม ใจเอาเถอะเว้ย หาหยังอีหล่ะ ฮะ โอ้ย <laughs> ฮะ เอ้า คันคุบหยังได้เลยเนี่ย โอ้ ไปไป เมือบัดนี้ มาครับผม นี่ครับผม กบอีกแล้ว เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ นี่กบตัวที่สี่ สวยๆ นี่ครับผม กบ สวยๆ ตัวที่สี่ครับ ระหว่างทางยังเห็นอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งกัน เบิ่งผลงานกัน โอ้โห กบนี่ทนเลยครับพี่น้อง ขนาดทอดแข้งยังบ่เป็นหยังเลย เบิ่งครับ นี่แหละครับ ปลาบ่ได้ครับพี่น้อง ได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ขึ้น หมาก็กวนนำเทื่อ นี่ครับผม เราก็ได้กบมาสี่ตัว กบสี่ตัว แล้วก็เขียดโม่ครับพี่น้อง นี่เก็บเขียดโม่นำ กบก็ตัวงามอยู่ครับผม กำลังดีเลย กำลังแซ่บ นี่ครับพี่น้อง หลังจากไปไต่กบมาแล้ว เดี๋ยวมันสิต้มกบจี่พริกดิบสู่พี่น้องกินครับพี่น้อง นะครับ ต้มไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวก็มาจี่พริกแล้วเราสิเฮ็ดป่นกบแซ่บๆ สู่พี่น้องกินครับ นี่ครับผม พริกจานขึ้นมาแล้ว ป่นกบบักพริกดิบแซ่บแน่นอนครับ กบที่เอาไปไต่มาแล้วครับ พี่น้อง แล้วแล้ว นี่ครับ ต้มมีเห็ดฟางนำ สองสามดอก <laughs> ต้มกบแล้วก็นี่ครับผม จี่พริกแล้วก็นี่ครับ มีหอมกระเทียม หอมบัวใส่ๆ แค่นี้ครับพี่น้อง ป่นกบบักพริก จี่บักพริกดิบครับพี่น้อง นี่ครับ เมนูนี่บางคนก็ว่าง่ายครับป่น แต่ว่าผมว่ายากครับ มันหลายขั้นตอน ครับพี่น้อง ใส่พริกลงไป ตำมาที่นี่ สั่นดีแต่พี่น้อง ครับผม กบกับเห็ดลงไปเลย พี่น้อง น้ำลงไป เอาแบบน้ำคลุกคลิก นี่ครับ หอมเฮาลงไปอีก เพิ่มความหอม ใส่นี่นำจักหน่อย เพิ่มความหอมและเพิ่มสีสันนำครับ ป่นกบ หาปรุงก่อนครับ ปลาร้า ผงนัว หลับตาพี่น้อง <laughs> หลับตา บอกให้หลับตา ปลาจักหน่อย ครับผม ใส่บักนาวนำ เอาละครับ ปะ สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดครับ แซ่บ อู้ พี่น้อง สุดยอดเลย นี่ เป๊ะ นี่ครับผม ป่นกบพริกดิบใส่เห็ดฟางนำ เรียบร้อยครับพี่น้อง มากินข้าวกันบัดนี้ มาครับพี่น้อง บัดนี้กินข้าวนำกัน ป่นเฮาแล้วก็มีทอดโครงไก่นำ ป่นกบ ผักปลอดสารพิษครับ <laughs> มีฮอดหนอนเนี่ย <laughs> เอาให้ปลากินก่อน ลวกผัก ผักหอม ยอดสะเดา ดอกแค หอม หอมกลม คุยเลยครับ ดอกแคครับ นี่แหละครับ วิธีหากินแบบบ้านๆของผม หาเองกินเอง บ่ต้องมีตัวแสดงแทนครับพี่น้อง ใส่เลย แซ่บเลย เผ็ดอยู่ครับ ยอด สุดยอด นี่แหละครับ <coughs> เอาไปไต่มาเมื่อคืน เหลือแต่ซากแล้ว กบมันกบ ครับพี่น้อง หลังจากเฮาไปไต่ปลาไต่กบไต่เขียดเนาะ ก็ได้มา ปลาบ่ขึ้นปานใด ปลายังบ่หลาย ส่วนหนึ่งก็สมุนไปนำกวน เฮาได้กบสี่โต ผมเอามาต้มป่นสองโต อีกสองโตผมก็ปันพี่ปันน้องไปกิน <coughs> กันนี่ครับผม เป็นวิธีหากินแบบบ้านๆ เนาะ เป็นการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาก็ตามฤดูกาลครับ ฝนตกรินก็ไปลองไต่เบิ่ง ได้การอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน นี่แหละครับผม <coughs> แซ่บๆ คือเก่าครับ <coughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังกะจั่งถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเนาะครับ <coughs> กะสำหรับพี่น้องหลายคนเพิ่นกะมีคำถามนู่นคำถามนี่เข้ามา ผมอยากเฮ็ดคลิปอิหยังเกาะที่ยูทูบเบอร์เขาเจ้าเฮ็ดกันน่ะ Q&A เนาะครับพี่น้อง ว่าตอบคำถาม มีคำถามหยัง กะผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิป <coughs> ตอบคำถาม จั่งสิได้ตอบเทื่อเดียวนะครับพี่น้อง ผมรวบรวมไปแล้วล่ะ หลายๆ คำถาม ถามนู่นถามนี่ เก็บไว้อยู่ กะถ้าพี่น้องผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปกะคอมเมนต์มาครับพี่น้องว่า Q&A หากินแบบบ้านๆ เป็นในรูปแบบใด <laughs> ก็มื้อนี้ลาไปก่อนครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ